เขาจะคาด belt
กูจะขับรถ
จะหายแกบอกไม่ได้นะเว้ย
อาจุมม่า
อาจุมาสวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเองค่ะ วันนี้นะคะเขาก็มีแผนการมาแกล้ง oppa ทัชชี่ค่ะ จะทำ handcuff challenge อุปกรณ์ของเขานะคะก็คืออันนี้ พวงกุญแจแบบตำรวจอะทุกคนเอานะคะจะมาล็อกเขากับทัชเนี่ยไว้ด้วยกันค่ะ เราจะมือติดกันตลอดเวลาเลยเดี๋ยวรอทัชชี่หลับก่อนแล้วเราจะมาเริ่มแผนการกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คสภาพพวงกุญแจของเราก่อนค่ะ มันดูเป็นของที่แบบอันตรายอะ เหมือนจริงเลยถือว่ามันคือของจริงวะเนี่ยหหนักมากอะอย่างแรกที่เขาจะทดสอบนะคะ ก็คือตัวล็อกของมันเนี่ยไขออกหรือเปล่า ถ้าไขไม่ออกล็อกไปแล้วเนี่ยจบเลยนะยังไงวะ เอ้าทำไมไม่ออกอะก็ไขแล้วนะ เอ้านั่นไงทุกคนเนี่ยแหละปัญหา ออกแล้วลูกกุญแจมันแปลกมากเลยนะคะ มันจะเป็นวงกลมๆรอบๆวงกลมอีกทีนึงแล้วก็จะเอาอันเนี้ยเสียบเข้าไปในรูของมัน แล้วก็หมุน คือต้องหมุนค้างเอาไว้นะคะ ถ้าสมมติว่าหมุนแล้วปล่อยเหมือนกุญแจทั่วไปอ่ะไม่ได้ ต้องแบบบิดค้างเอาไว้อย่างเงี้ย แล้วก็มันถึงจะขยับได้ เขาคิดว่าการล็อกแบบนี้นะคะ มันเป็นการล็อกที่ safety มั้ง เหมือนถ้าตำรวจแบบปึ๊กแล้วไม่ได้บิดค้างไว้อะแล้วตอนนั้นคือโจรหนีไปอะมันก็คงจะแบบไม่ safety พออะคิดไปเอง คิดไปเรื่อยอะตอนนี้นะคะทัชชี่เนี่ยมันก็หลับอยู่ จัดการ แกโดนจับแล้วคะข้อหาที่แก
ไอ้กูมีสิ่งจะไม่พูดกูมีสิ่งจะไม่พูด
ข้อหาที่แกอ้วนเกินไป แกจะต้อง ตัวติดฉัน
อุ้ยออกไม่ได้
แกไม่ได้ มันเป็นแบบข้อมือล็อกกัน มันก็จะตัวติดกันทั้งวันเลย เจ็บ
อย่า มันจะเดินยังไงมันติดอย่างเงี้ย
เอ้าติดผิดด้านโอ๊ยไปไหนฮะแกแรงเยอะ มันลากเขาไปทุกที่เลยทุกคนตอนแรกคิดว่าเขาจะเป็นคนลากมันเว้ยแต่ปรากฏว่าเขาเหมือนเป็นหมาให้มันลากอะไม่ออกหรอกเพราะว่ากุญแจอยู่นู่น กุญแจ
ไอ้กูจะออกไอ้เชี่ย
ไปเถอะไป
เฮ้ย ไอ้เชี่ยไอ้
ทีมอาจุมม่า
ไม่ใช่
อะไร
มันกล้าหยิบต่อจากมันไหม
ไปไหน
กินเยลลี่
พาอย่าลากเขา ทุกคนตกลงมานะเขาเป็นคนที่โดนมันลากเว้ย โอ๊ย อะไรเนี่ย
เฮ้ยแกมากอดฉันทำไมเนี่ย
ฉันไม่อยากกอดแกแต่แกเอามือฉันไปทำไม
ไอ้ไงมันกำลังกอดแกไหมไอ้โรคจิต
ไอ้ชี้ฉันอยากไปตรงอื่นบ้างมันจะลากฉันไปตลอดเลยอ่ะไป
เป็นเบ้ฮะเลยเนาะเนี่ย นั่งลง
ใครแกล้งใครวะ
นั่งเถิน
เดี๋ยวนะเขาขอสลับ ไม่เดี๋ยวไม่ได้หายแกผมไม่ได้เลยนะ ไม่ได้ไปไหนพี่ ไม่ได้หายแกผมไม่ได้นะเว้ย
มาแดกมา
ฮะ
แดกกูนะ
กุญแจอยู่ไหนหาเร็ว
ไอ้อย่าหาย
ไหนดูนี่มันเอาออกได้ปะวะ
ไม่ได้ดิ
ทำไงอะ เห็นกุญแจกระเด็นปะ
โอ้โหมองไม่ทันหรอกพี่
ได้ไปโรงพัก ไม่มีก็เกียร์สะบัดก็เมื่อกี้มันอยู่อย่างนี้เลยเนาะก็ไปเลยเว้ย แล้วดูเอาออกได้ปะเนี่ยไหนดูดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยยา อะไรนี่อยู่เรื่องจริงอ๋อโอ้เป็นอย่างที่มึงใช่ไหมแจมา
ไม่เรียกว่า
อย่าขยับ
เมื่อกี้นะคะที่ทัชชี่อ่ะมันทำกุญแจกระเด็นออกไปใช่ปะแล้วเมื่อกี้เขาไปเจอกุญแจอยู่ใต้ตู้แมว ตอนนี้กุญแจอยู่ที่ฉัน ฉันหยิบออกมาแล้วทัช ขายก็ได้แกล้งเล่นไปงั้นแหละมานี่ แต่เมื่อกี้ตกใจจริงนะเว้ยตอนกุญแจหายคิดว่าแกเอาออกไม่ได้แล้วต้องไปหาตำรวจแล้วเนี่ย
มันคุณแจเดียวกับของตำรวจเลยเหรอ
ใช่ปะไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะสั่งมาจาก Shopee อ่ะ
ถ้าเหมือนของตำรวจหนังโจรก็ซื้อนี่เก็บไว้ดิ
ไม่น่าจะอันเดียวกัน ด้วยความที่อันนี้นะเขาเห็นคนอื่นทำเนี่ยมันดูไม่เจ็บอะแต่พอมาลองใช้จริงเฮ้ยมันเจ็บนะคะแบบเมื่อกี้ตอนที่ลากกันไปลากกันมามันค่อนข้างที่จะแดงเลยอะนี่
อย่าเรียกค่อนข้างแดงมึงดูแขนกูดิ เป็นรอยหมด
ดังนั้นนะคะเขาว่าอย่าใช้เลยอันเนี้ยมันไม่โอเคค่ะ
เย่ไป
เรามีอันใหม่มาฟุ้งฟริ้งกระดุงกระดิ่งงุงงิงกระจุกกระจิกน่ารักมากไม่เจ็บแน่นอนค่ะเพราะว่ามันมีขนด้วย เดี๋ยวเรามาใส่กันค่ะ
ฉันจะขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟ
โอ้ยทำไมชีมันลากตลอดเลยอะไปเซเว่นในหมู่บ้านกัน
อะไร จะเอาสลับปี้จะเอาสลับปี้จะเอาสลับปี้
ไป
เฮ้ย
ทาชี่อันนะครับ
ฉันจะข้าง
มานี่อันนะครับ
แต่ฉันจะนั่ง
มานี่ ไม่ได้ค่ะ
เข้าไปดิ
ออกไป
เข้าไปดิ
เดี๋ยวไม่ได้
ยัดเข้าไป
แกขับ
แต่แค่นั้นแหละ ให้ดู มาใกล้ๆดิ
ที่เป็นการขึ้นรถไหน
อาจุบะ ไม่ใช่ไม่ใช่เฟกมือเฟกมือ แล้วขามันจะขึ้นไงวะ
ไหน
เอาขึ้นมา
คาดเบลพ่อปลอดภัย เขาจะคาดเบล
กูจะขับรถ
เขา
กูจะขับรถ
จะคาดเบลก่อน
อยากมันใกล้หัวอะไรไม่ใกล้
มือมันจะไปด้วยกันพี่เราจะไปถึงอย่างปลอดภัยเขาจะทำตัวเป็นมือไม่มีน้ำหนัก เป็นไรแกเป็นไร acting เยอะ acting เยอะ เขาจะลงรถ
กูจะลงตานี้แกขึ้นฝั่งนี้บ้าง
แล้วใส่กระโปรงแกได้แหกขาเหรอจะไป
จะไปยังไงไม่ข้ามเลย
พี่คะ พี่ลืมหนู
ลืม เดินนี้
คะคนอื่นเขาจะตกใจแบบว่าเรามีอันเนี้ยผูกอยู่อะ
ไม่เห็นมีใครตกใจสักคนมีใครตกใจไหม ไม่มีเรื่องธรรมชาติสมัยเนี้ยแสดงความเป็นเจ้าของ
เขาอยากกินน้ำเต้าหู้
ฉันไม่อยากกินมันเลยคนไม่ได้ฮะ มีมือด้วยเหลือ ลำบากไหมเนี่ย
เขางงตกลงใครแกล้งใครวะเนี่ย แกทำให้ฉันอายไม่ใช่ทำไมได้ของมาแล้วค่ะ
อยากติดจริงเลยต้องอยู่เนี่ย
เป็นไงวันนี้แกตัวติดฉัน
ถามว่ากูอยากติดตรงนี้เนี่ยแอบไปไหนก็ไม่ได้อย่างคันในร่มผ้าไม่รู้จะเกายังไงนะถ้าฉันต้องรู้ไปเกา
ในที่สุดเราก็ได้กินข้าวกันสักทีค่ะ เดี๋ยวเข้า
เขย่านมก่อนเดิม
ไข่เจียวร้อนๆลำบากไหมเนี่ย
ลำบากไหมล่ะมาผูกพันธนาการกับฉันทำไมปล่อยให้ฉันไปสู่โลกกว้างนะ ฉันต้องการอิสระ
แต่ไม่มีทางได้อิสระหรอกนะตัวใครต้องติดอยู่กับฉันแบบเนี้ย
เจ็บไหมล่ะ นี่เก่งไหม
ทานมากินข้าว
อะไรหล่น เก็บข้าวอยู่นี่ ทำไมกูต้องลงไปเก็บกับมึงเลยเนี่ย เราต้องไปรับรถแล้ว
แต่วันนี้เราผูกติดกันอย่างนี้นะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกไปข้างนอกกันค่ะแต่ตอนนี้ท่านั่งของเรามันไม่โอเคเลยเชื่อ มือพันกันไปหมด
A few moments later.
เตือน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 จะไปรับรถแล้วเตือน
ต้องลงไปด้วยเหรอวะเนี่ย
ไป
จะทำไมวะเนี่ย
ครับพี่สวัสดีครับ พี่งงๆเนี่ยขามาเปล่าติดูขาครับ ไม่รู้จะแบบหลงเสน่ห์อะไรขนาดนี้อะครับแบบ
ไม่ใช่ละ
ใช่ไหม
ฮะ
ปวดเยี่ยว เร็วๆไม่ไหวแล้วมันนี่
น่ากลัวมากเลยจุดนี้
ปิดประตูสิ
จะต้องอยู่ข้างนอกประตู
อยู่ข้างในนี่ปิดประตู
เอาจริงเหรอเนี่ย ใช่พี่ตากล้องเห็นปะ
เห็นค่ะ
นี่เป็นจังหวะ
เฮ้ยแกฉี่แกฉี่
สบาย เรา
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมีตากล้องเห็นอยู่คนเดียวเหรอ
ตัดก็เห็นด้วยดิ
ไม่รู้ว่าใช่ป่ะพี่มัน จิดเดียว
เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปตัวติดกันกับโอป้าและชี่นะคะ อ้าวมันหลุดได้อย่างนี้ง่ายๆเลยเหรอเนี่ยใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขาเนี่ยมาตัวติดกับใครอีกหรือว่ามาตัวติดกับโอป้าและชี่อีกรอบเนี่ยก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะก็จะเอากุญแจมือเนี่ยมาล็อกทัชชี่แล้วก็เขาติดไว้ด้วยกันเลยค่ะ
ติดกับใคร
ตัวกับผู้หญิงคนอื่น
แล้วไปก็ตัวติดผู้หญิงคนอื่นด้วยดิ
เอ้ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราจะมาด้วยนะคะวันนี้เวลานะคะบ๊ายบายตัวติดกันต่อดีกว่า ชอบปะ
ปวดขี้
ไม่เอาแล้ว